ปลาเด้อครับพี่เด้อ โอ้ย ตาสิโปดครับ โอ้ย สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ ลมพะเลาะนะครับ กลับมาพบมาพ้อกับพี่กับน้องยามเช้าครับ โอ้ย เมื่อคืนครับ ตอนหัวค่ำครับพี่น้องครับ เป็นฝนเป็นลมครับ ทางเฮาพระเอกเฮาก็เลยไปใส่มองดักฝนไว้นะครับ ตามปกตินะครับ ถ้าฝนตกแต่หัวค่ำนะครับ ก่อนสิมืดนะครับ แห้งๆ แน่นะครับ ก็มีลุ้นนะครับ ปลาตื่น ปลาตื่นเลาะฝั่งนะครับ มื้อนี้นะครับ พี่น้องนะครับ เลาะฝั่งนี่ก็ปุ้ยนะครับ นะ ที่สังเกตเห็นนะครับ ดักมอง ดัก คือเตรียมสะดุ้ง เตรียมอีหยังครับพี่น้องครับ อันนี้ใส่ตุ้มครับ ใส่ตุ้มปลาลูกเหยื่อครับ เลี้ยวไปทางใต้ครับพี่น้องครับ โอ้ เดี๋ยวเป็นแถวเลยครับ เป็นแถวทางใต้เลยนะครับ โอ้ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งครับ แถวทางใต้นี่ก็คือพี่น้องนะครับ มาตึกสะดุ้ง อันนี้เป็นดัชนีบ่งชี้ว่านะครับ ปลาเข้าฝั่งครับ ได้เป็นตอนเดียวครับ บ่ใส่หลายครับ <laughs> ใส่มองนะครับ ใส่กับบ่สุดซะบ่ นี่
ได้ มันคาเหือ มันคันหินอยู่
โอ้ คือบ่รอดไปเลยวะ
รอดไปเลย รอดไปเลย เหยียบปลานี่เหรอ ปรากฏ
บ่ได้รอดไอ้พุ่นบ่
รอดไปเลย ดึงมามึงยาหัน
บ่ โอ้ นะครับ ไปนี่นะครับ ให้พระเอกเพิ่นดักตุ้มนะครับ ปลาดุก ปลาลูกเหยื่อครับพี่น้องครับ ใส่ก็แล้วบ่ได้ลงน้ำหลายเทื่อนะครับ
ฮะ อันแล้ววะ เขาบ่จักแหละ ตุ้มไป เอาตุ้มน้อยไป
ใส่ตุ้มแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องครับ สิยามมองครับ ยามมองครับ บ่ได้ไกลนะครับ บริเวณนี้ครับพี่นะ บริเวณนี้ <laughs> ตั้งแต่ท่านผู้ช่วยอานนท์สุวรรณลงมาเท่านั้นนะครับพี่น้องครับ ลงมาก็ฮอดประมาณนี้ครับพี่น้อง <laughs> ว่าใส่หลายเลยเด้อนะครับ ใส่หลายเพิ่นรวยครับ บ่อยากเป็นเศรษฐีเพิ่นว่า <laughs> ใส่หลายบ่มีคนซื้อ เฮ็ดปลาแดกก็บ่มีไหใส่นะครับ อู้ คนตึกสะดุ้งหลายเป็นแถวเลยมื้อนี้วะ เตี้ยคือบ่ลงมามื้อนี้วะ บัดมื้อปลาได้พอบ่ลงมา นะ นะครับ เป็นแถวนะครับพี่น้องครับ ปลาสะดุ้งนะครับ นะ เลาะทางฝั่งนี่ก็เป็นกระสังเลี้ยงปลาของพี่ของน้องนะครับ นะ อุ้ย เบาแม่นครับ ยังบ่ลงมาเลย บ่มีเบอร์โทรมันวะ ฝนล่มครับเมื่อคืนนี่เป็นฝน โอ้ โดนเติบเลยเนาะคืนนี้เนาะ เบื่อเบิ่งหน้าอยู่ โอ้ จะได้กินต้มอึ่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> จะได้กินต้มอึ่งอีกแล้ว เอา ถ้าเบิ่งกันครับ ถ้าเบิ่งก่อนครับ ถ้าเบิ่ง ให้เพิ่นใส่ตุ้มก่อนครับ อุ้ยพี่น้องพี่น้อง ปลาเอามองไปนะครับ โอ้ย <laughs> จนสิเอามองไปนะครับพี่น้อง พูด <laughs> ปลานะครับพี่น้องครับ เฮ้ย ปลาตื่นฝนพ่อแม่ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อนี่ มีเบิด ปลากด ปลากระแยงครับ ตื้อ พ่อแม่ ว่าภาษาบ้านเฮาว่าบ่มีตาสิใช้ครับ นี่นะครับ มองที่ให้มันใส่มันดีครับ มองเวียดครับพี่น้องครับ
นี่ลูกมองนี่
ฮะ อุ้ย <laughs> ว่าปลดบ่ยามมาก่อนบ่ เอ้ย เอ้ย
สาวใส่ตาไปเลย
โอ้
บ่ได้เลย
ไอ้บ่เทือน ให้เมียปลดซ้อย
หาย
นะครับ มองนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นมองเวียดครับพี่น้องครับ 3 เซนครึ่ง มองเวียดนี่ ขาวมันปลอม ปลอมมันครับ ปลอมมันก่อนครับ เบิ่งปลอมมัน ทีครับ น้อย ที ขาวมัน นี่สายขาว สายขาวนี่ก็จะเป็นสายเอ็นครับ
2 เซนครึ่งนี่
ลูกของมันครับ ลูกของมันนะครับ ลูกของมันนะครับ ลูกของมันนี่ก็ขาวตีน ขาวตีน ขาวตีนก็เป็นเอ็นครับ ลูกของมันนี่ก็ไซส์ทีครับ ประมาณ ความห่างกับประมาณคืบหนึ่ง 20 เซนเนาะ <laughs> ตอนหนึ่ง ตอนหนึ่งนี่ก็ยาวฮอดบ่ 50 เซนครับ เป็นมองของบ้านเฮาฮ้องมองเวียดนามครับพี่น้องครับ ก็คือผลิตจากประเทศเวียดนามและส่งเข้ามาขายที่ประเทศไทย บ้านเฮากับฮ้องเวียดนามครับพี่น้องครับ นะ บางคนก็ซื้อนะครับ ตอนหนึ่งนี่ 200 บาทนะ แต่ว่าพระเอกเฮาไปซื้อนะครับ เพิ่นรู้จักกันกับยายโซ่ครับ ยายโซ่นี่เป็นผู้สาวเลยครับ สาวแอมนะครับ ที่อำเภอท่าอุเทน เพิ่นได้ลดพิเศษ เพราะว่าคนหล่อไปซื้อครับ ได้ 180 บาท <laughs> โอ้ย นะครับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้นะครับ ถ้าลุ้นนะครับ อยากให้พี่ให้น้องลุ้นนำกันเลย ให้เพิ่นแล้วเวียกก่อนครับ ให้พี่ให้น้องลุ้นนำกัน ถือว่าเมื่อกี้นี่เบิ่งเป็นออเดิร์ฟนะครับ ตอนเดียวนี่ครับ 5 โลพุ้นละครับเนี่ย พ่ออีแม่ พุ้นละปลดบ่หวาดบ่ไหวเพิ่นว่า ตะคริวสิกินขาว่าซั่น เอามาให้แม่ปลดซอยว่าซั่นเลย นะครับพี่น้อง เบิ่งในน้ำกันครับ เบิ่งในน้ำครับ ใจฮ้อน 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 เบิ่งในน้ำกันครับพี่น้องครับ พ่ออีแม่ ขนาด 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 ขนาดเลยครับ ใส่หม้อครับ ลึกๆ ดีครับ บ่แม่นดีอย่างนี้ครับพี่น้องเด้อ บรึบ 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 โอ้โห บอกครับพี่น้อง นี่สัมมาปิปลาครับ กะปลา ทางนี้เลิกครับ เลิก เลิกนิดนึง สุดหลักนะครับ
ขายว่านนี่ก็ 5 กิโลปลาตุ้ม ขายว่านนี่
ก็จะบ่ขายให้ค่อยนะ
ฮะ
2 โลเด้อ
เด้ เดี๋ยวผมคนแม่
บ่แล้ว อยากได้ นี่แหละ เอาปลามองนี่แหละ ปลดเอาปลามองเลย
ปลดเอาแม่
โอ้ย ว่าให้ ปลดเลยเจ้า ให้ได้น้องปลด บ่มีปลากินผู้ใด บ่มีปลากิน ปลดเลย ปลามองนี่แหละ ปลดแล้วจังสิเอา ได้อีก 2 โล เท่าไหร่ก็เอา ผู้ช่วยอรรถสุวรรณนะครับ เขาได้ปลาแดกหลายไหแล้วครับ เพิ่นกำลังสิเฮ็ดฮ้านสะดุ้งครับ ถางเป็นแปลนเด้อ สิเอาไว้บ่อนเฮ็ดคลิปพร้อม เอาตั้งมองให้ช่างภาพนั่งพร้อม <laughs> เมียสั่งได้จังมาเฮ็ดนี่ แต่เมียบ่สั่งจ้างก็บ่เฮ็ด บ่ได้ย้านเมียครับ แต่ว่าบ่อยากเถียงครับ โอ้ ตะเว็นกำลังสิขึ้นครับพี่น้องครับ โอ้ย ไปใส่มงไหมวะ ใส่มงไหม มันบ่กินอะไรอย่าใส่ บ่ ใส่ตุ้มครับ เดี๋ยวเขาใส่ตุ้มอยู่ครับ หลังละลูก ลูกละหลัง
งูถึงม่วงดิ
สิเด้ จับลอกหนังรถนะ สิเด้ <laughs> สิได้ละมอง โอเค ครับพี่น้องครับ ยามเลยเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวอย่าฟ้าว อย่าฟ้าว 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 อุ้ย อ้วนๆ พี่
ปลา
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว อุ้ย ถืกทั้งปลา ถืกทั้งงูครับ <laughs> คือสิว่าท่ารุ่นสัตว์ครับ บ่เบิ่งน่ะ งูกระถืก ปลากระถืก งานแท้ๆ มองเวียดนี่ ผู้ช่วยแอนได้บ่ผู้ อุ้ย เต็มภาพอยู่วะ ยามตุ้มครับ เพิ่นบ่หากินกลางเว็นครับ ใส่กลางเว็นยามยามเช้าครับ ใส่ยามแลงยามยามเช้าครับ เอื้อเอื้อช่วยแอนนท์ เอ้า แล้วแหละฮ้านสะดุ้งฮะ ว้าย ว้ายฮะ สะดุ้งมาตั้งมาดิ เฮ็ดหยังได้ใส่ตุ้มอ่ะ มาเดี๋ยวมายกไล่ตาครับพี่น้อง
ใส่ลงมาปากใต้พี่บ่พี่ พี่ฮักแกนเด้ หมูนี่บ่ถึงได้กว่าใส่กูเทือน
เอาละครับ อย่ามองครับพี่น้อง มองกับแม่นมองเวียดครับ ขนาดตาห่าง 3.5 เซนติเมตร อุ้ย ครับพี่น้องเห็นบ่ ตะเว็นครับ หน้าบ้านตู้ลมงามนะครับ
เป็นลาวอะ
ตะเว็นลาวครับ ยังมาแข่งกับบ่อึดครับ มาแข่งกับคุณ ฮ่าฮ่า สาวลาวเอ้ย มาแข่งหลายขนาดเด้อนี่
แข่ง มาแข่ง
แข่ง มาแข่ง มาแข่ง ไทยฮ้อง
มะเขือนั่นแหละเขาฮ้องมะเขือ
มะเขือพวง
เออ
ภาษากลางเรียกว่ามะเขือพวง
อันนี้ปลาพวงอันนี้
อุ้ย พี่น้อง เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง นำไปเท่าไรก็จะนำไปอุ้ยนะครับ
เนี่ย
บริวัติแต่ไอ้ป่าขาวนะครับ งูก็ถือครับ ไปใส่ละเอาอะไรบ่
พูด
โอ้โหโอ้มันกระเม็นโดดลงน้ำก็บ่ลงไว้
ว้ายมีเหลี่ยมเลยเนาะ
โอ้ประตูนี่ไว้
งูมีเหลี่ยมเลย
หูมันจะกินขึ้นไปเทิงพุ่นแล้ว
งูทอกีตาร์นี่
โอ้ขี้ตาใหญ่ขนาดเราขี้ตายักษ์
กีตาร์สร้าง
งูทอขี้ตา
นี่พอ
ฮะ
ไม่ได้กีตาร์คนเด้
เอ้ย
กีตาร์สร้าง
ไปปลดให้ตู้ลมพะเลาะมันนี่ นะครับ สามสิบพอดีครับพี่น้องเลย สมัยยังน้อยนะครับสมัยยังเป็นบ่าวเนี่ยครับกินเลยครับ ไม่ได้ดังไม่ได้หอนเฮือนแล้วนี่ครับเฮ็ดแจวมาแต่เฮือน
ขนาด
จับหัวนะครับจับหัวนี่ยัดกับปาก กัดหัวตับถิ่มเลย
พูดปากโคตร
ไปไหม มันจะใส่หลายด้วยครับพี่น้องครับ คลิปเฮาเอาเง่าครับ เอาหลายคนกับบ่เบิ้ง
สั่นแล้วสิ
สั่นนะ เบิ้งไว้เก็บไว้ อะไร
อันถุงปลาเขาไปไหน
ถูปลาใส่
ถุงปลานะ
เทิงให้ได้ซะ
บ่นะ ถุงปลาหน่อยนะ
หาย
มันเฮียแล้ว
มันอยู่เหือพุ่นวะเขียวๆอ่ะ
เขียว
เด้ซะ
ข้องอยู่แล้ว
เฮ้ยบ่แม่น
ข้องอยู่แล้ว <coughs> เห็นแล้ว
พี่น้อง พี่น้องพี่น้องเอ้ยพี่น้องครับพี่น้อง ของแท้เด้อครับพี่น้องเออนี่เด้อ
ปากเนี่ย
อุ้ย
ไม่สน โอ้ย
โอ้ย ไปไหน โอ้ยแม่เอ้ย โอ้ย พันเลย เฮ้ยบสนมาสั่น <laughs> สิใส่จังแต่เอาแค่ออกแค่ออกจะเฮ็ดจะเฮ็ด ดึงดึงเอาดูดูฮะ
ไล่ไล่ไปเลย
บ่เอายกยกจะฟ้าไปแม่เอ้ยต้องโชว์ให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนครับเดี๋ยวเด้อ โอ้ยโอ้ยแม่เลย เบิ่งสัดๆครับเบิ่งสัดๆป่าเด้อครับพี่เด้อโอ้ยตาสิโปดครับโอ้ย
ผมว่าไปสวย โอ้ย
ของแท้ครับของแท้เอาไว้ใส่ไปเลย
สกตาแล้วไว้
โอ้ โอ้ยแม่
ตาเรานี่
เฮ้ยป่าเด้อดิพี่พ่อแม่ ครับพี่น้องครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆครับพี่น้องหากินนะครับ นี่เงื่อนตู้ลมกันเลยทั้งเครื่องนี่ครับ <laughs> หรือว่าหากินสั้นๆครับพี่น้องครับ คลิปนี้ <laughs> เวิร์กขึ้นจะจบอยู่แล้วครับมันสั้นนะครับแต่ละพี่แต่ละน้องไปแล้วนะครับนะบ๊ายบายครับพี่น้องครับ นะ อยู่ดีมีสุขคุณสุขคนนะครับบ๊ายบายครับ